เป็นวัดวาอารามเอ๋ยหรือเป็นที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละท่านคนที่อยู่กินตรงนั้นนั่นแหละหนอหากไม่มีศีลไม่มีทานอย่าหวังพอจะอยู่ได้สุขหนอแหละท่านแล
แล้ววิญญาณเขาจะยอมเหรือในเมื่อเป็นดินแดนของเขาเป็นดินแดนคุณไสยเป็นดินแดนป่าช้าเล่นคู่เล่นของกันมาตลอดนะ
ต้องใช้ธรรมะแหละท่านเอ๋ยพลังผู้คนเลยนั่นแหละนะหากไม่จริงอยู่ไปก็เจ็บป่วยตายเช่นกันนั่นแหละครับนี่แหละนะจึงยากเย็นเห็นใจนั่นแหละ
ป่วยทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
มันก็บางเป็นบางคนค่ะ
อ่อนอ่อนแอดแอด เป็นบางคนเขาต้องเอาไก่ต้อง
แต่ที่บ้านของแม่ของแม่สวยนี่พระลักขีสามร้อยแล้วก็มีพญานาคสององค์ค่ะ
มีพญานาคอีกสององค์วุ่นวายไปหมดต้องไหว้หัวหมูไหว้เอาไก่ ต้องเอาลาบเลือดไปเลี้ยง
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไหว้ค่ะเขาไปเขาไปเลี้ยงทางโน้นน่ะค่ะ ไม่ได้ไปกับเขา
ไม่ได้ไปกับเขา
ค่ะ
ไปแล้วที่หมู่บ้านมีไหว้เปล่า
ก็เขาก็มีศาลอยู่บ้านหมู่บ้านเขาน่ะค่ะ
อ๋อมีหมู่ศาลเหมือนกันเอาเป็นว่าณเวลานี้วิญญาณเข้าเข้าออกออก
ค่ะ
เพราะว่าวิญญาณหวงที่ไม่อยากให้มนุษย์มาก้าวก่ายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าเห็นดีเลยนั่นแหละนะอย่ายุ่งแยกออกดีกว่าครามันแรงนักหนาแหละท่านแล
มีกี่ตัวมีน้อย
นับไม่ถ้วนท่านเอ๋ยเพราะทับถมมาเลยหลายยุคหลายชาติหนา
ที่ที่ลูกอยู่ใช่ไหม
ของวิญญวิญญาณมากมายนั่นแหละครานี่แหละหนาบอกได้เช่นนี้นั่นแหละ
แล้ววิญญาณก็เล่นคุณไสยด้วยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะดวงวิญญาณเลยนั่นแหละหนาเป็นพวกมีวิชาอาคมนั่นแหละครามันถึงยากนักหนาต่อการมนุษย์จะอยู่แล
แต่ ลูกออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วยังโดนเล่นหรือเปล่า
ออกมาหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ยังเจ็บหัวเข่าแล้วก็
แล้วมีคนออกมาแล้วทำไมยังตามเจ็บอยู่หรือว่าผีมันติดมาตั้งแต่ต้น
มันติดมาแต่ต้นแหละท่านเอ๋ยก็ทำตนเลยนั่นแหละนะรักษาศีลภาวนาให้มากคราเดี๋ยวก็คลายหยุดหนาถ้าไม่ไปเยือนอีกนั่นแหละ
แล้วตอนนี้บ้านนั้นน่ะขายทิ้งไปยัง
ขายไปแล้วค่ะ
ขายไปแล้วเหรอไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม
ขายไปแล้ว ไม่มีใครอยู่ค่ะ
อ่าแต่ว่าผียัง
แล้วก็ลูกก็ไปอยู่บ้านแม่นิดไปอยู่บ้านน้องนิด
มันเป็นอาถรรพ์ด้วยท่านเอ๋ยคำสาปคำแช่งเลยด้วยนั่นแหละนะทั้งบุคคลที่ก่อนตายเป็นผีแหละคราอธิษฐานไว้ด้วยหนาแหละท่านแลอันยึดติดอันยึดครองแหละท่านเอ๋ยอันอาคมเลยนั่นแหละหนออันพวกพ้องก็ยึดติดกันแหละพอนี่แหละหนอจึงเหตุการณ์เช่นนี้นั่นเอ๋ย
สาปไว้หรือว่าถ้าใครมาอยู่ในดินแดนข้าไม่ไหว้ข้าข้าจะขอให้มันมีอันเป็นไปงั้นหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยปวดเบ่งเลยนั่นแหละหนายศถาบรรดาศักดิ์แหละคราต้องการบริวารหนาแหละท่านแล
อ๋อแล้วตอนขาเข้าไปนี่
อยากจะกินตับไตไส้พุงมนุษย์ด้วย
มัน
จะได้ช่วยให้อยู่ยงคงกระพันนั่นแหละหนาอยากจะอยู่กับมนุษย์มีได้กินตลอดเวลา
ขามัน จะฉีกอะค่ะ เจ็บ
นี่แหละนะท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล
พวกเล่นคาถาอาคมชอบกินตับไตไส้พุงเนื้อมนุษย์เหรอ
มันต้องเลี้ยงของคาวแหละท่านเอ๋ยเลี้ยงของคาวเลือดสดเลยด้วยนั่นแหละนะอันร่างมนุษย์ยิ่งดีด้วยนั่นแหละค่ะได้ใช้งานหนาได้กินด้วยแหละท่านแล
อ๋อมนุษย์นี่ถือเป็นของโปรดของที่ทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพลังจิตเลยด้วยนั่นแหละนะอาศัยร่างมันไปทำอะไรก็ได้ครับแฝงอยู่ได้หนาสู่กินเลือดเนื้องูคูดได้นั่นแหละ
ทั้งกินด้วยใช้ใช้งานด้วยเอาเป็นทาสควบคุมไปหมดทุกอย่างเลยณเวลานี้จะทำอย่างไรได้บ้างอยากจะยุติแยกย้ายกันแล้ว
อยากยุติแยกย้ายใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะรักษาศีลภาวนาทำใจให้ผ่องใสคราไม่เบียดเบียนหนาก็ได้แหละท่านแน่
ไหวเปล่า รักษาศีลกี่วัน
ตอนนี้ลูกอยากจะขออันไปทำธุระก่อนค่ะ
ได้แต่ว่า แล้วหลังจากนั้นจะบวชให้เขาได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งหมดกี่วันท่านเทวดา
ทั้งหมดใช่ไหมท่านแค่ตัวเขานั้นนั่นแหละนะห้าสิบวันก็ได้นั่นแหละครับภาวนาให้ตัวหนาผ่องใสใจนั่นเอ๋ย
ใช่แล้ว ไหวไหมห้าสิบวัน
ไหวค่ะ
อ่าอีกกี่วันกลับมาบวช
อีกสักประมาณสองเดือนได้ไหมคะ
อีกสองเดือนกลับมาจัดการให้รีบๆมาเดี๋ยวจะเดี้ยงซะก่อน
ใช่แล้วสิท่านเอ๋ย
อาจจะมาก่อนก็ได้ค่ะแต่
ป่านนี้มันได้ยินเลยแล้วสินะได้ยินแล้วคุยเจรจากันแหละครับดูแลตัวเองหนาให้ดีแล้วกัน
ตอนเนี้ย
สักเดือน เดือน เดือนหน้านี้ได้ไหมคะ เดือน
ปลายเดือนพฤษภา
เร็วที่สุดอ่ะมันตอนเนี้ยเขากำลังพูดง่ายกำลัง
พฤษภามีนาได้ไหมคะ เดือนมีนา
ได้หมดทุกอย่างยิ่งเร็วยิ่งดี
มีนาอะไรนี่มันเมษาแม่
เมษา
ช้าก็ตัวใครตัวมัน
พฤษภาต่อไปก็มิถุนา จะมาอะไรเดือนมิถุนาเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีเงินนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อยู่ดีไม่ได้ใช้เงินหรอก
แล้วมันต้องการอะไรบ้างนอกจากนี้
ขอเวลาสักเดือนหนึ่งค่ะ
อ่าเดือนหนึ่งตามนี้
ท่านเอ๋ยเสียงพูดมานั่นหนอถ้าจะขอมันเอามากมายกันนั่นแหละข้าขอแท้ให้หัวหมูหนึ่งหัวแค่นั้นพออย่าตามใจมันหนอแหละท่านแล
หนึ่งหัวหมูจัดไปอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาอะไรแล้วตามนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเอาบุญให้มันพอเลยแล้วนะตั้งจิตใจแข็งแน่วแน่คราไม่เอามันหนาคือไม่เอาแหละท่านแล
ตัดออกไปเลยบอกให้หัวหมูตามตกลงแค่นี้หนึ่งหัว อีกหนึ่งเดือนมาบวชใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้ ผีทั้งหลายตามสัญญา
ต้องรีบมา
แต่มนุษย์ช่วงที่บวชท่านเอ๋ยต้องใจแน่วแน่เลยนั่นแหละนะมีอะไรมากระทบหรือรู้สึกมีผีคราอย่าคิดหนาว่าให้มันมาอยู่ในตัวเราต้องใจแข็งหนักแน่นแหละท่านเอ๋ยกูเกิดเลยครั้งใหม่แล้วสิหนอไม่มีผีไม่มีดวงวิญญาณอะไรมาอยู่ในตัวพอมีแต่ตัวกูหนอสร้างบุญกุศลไป
ไม่อนุญาต ให้วิญญาณอะไรมาอยู่ในตัวอีกแล้ว
แต่ถ้าใจอ่อนและหวั่นไหวยังไซยังคิดถึงนั่นแหละนะยังถามหาเอ๊ะอยู่ตรงไหนหรือคราหรือมันมาหรือเปล่ากันนั่นแหละนี่แหละท่านคือหนทางเปิดโอกาสให้มันคลืบคลานหนาเข้ามาอยู่ในตัวเราได้แล
ค่ะ
อืมพวกสงสัยพวกคิดมากพวกกำลังปรุงแต่งว่าคงจะอยู่คงจะไปหรือยังอะไรก็แสดงว่าเชิญเขาอยู่ต่อใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยไม่เอาเลยก็คือไม่เอาหนาแค่ให้ตัดได้สิ้นที่ใจเราเองคราแค่นี้หนาก็สามารถตดเบื้องได้นั่นเอ๋ย
อ่าตามนี้นะสาธุอ่าเรียบ
อยากจะให้ปิดจิตมันเปิดนะคะ มัน
ก็นี่ไงรีบมาที่
เขาบอกไง
เขาถึงบอกไงให้รีบมา
ค่ะ
เธอยิ่งไปตลอนตลอนมันก็ยิ่งเสร็จ
ให้รีบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวลูกจะปรึกษากับ
ทางบ้าน
แฟนก่อนเนาะว่าจะอยู่ต่อหรือว่า
ได้จะรีบมาดีเปล่าเออไป จริงๆอ่ะพูดปั๊บรีบทำเลย
อยาก เดี๋ยวจะถาม ถามแฟนก่อนค่ะ เดี๋ยวคราวนี้ก็บวชต่อเลยค่ะ
เดี๋ยว ขอคุยกับแฟนก่อนว่าจะอยู่ต่อเลยหรือว่ายังไง
อ่าอ่าไปคุยกันตามนี้
ห้าสิบวันใช่ไหมคะ
ห้าสิบวัน
ห้าสิบวันตามนี้
ต้องรีบทำ
ค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณท่านเทวดาณการเวลานี้ได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วขอเทวดาทุกท่านทุกองค์จงเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยหมดเวลาเลยแล้วสิหนอถึงการต้องอำลาจากท่านแล้วสิพอเหล่าเทวดาหนอมารวมตัวกันแลบัดนี้หมดเวลาแล้วสิเล่าจึงกราบลาท่านก่อนแหละหนาวันนี้ต้องจากอำลากราบลาท่านคืนสู่สวรรค์เอ๋ย
เทวดาทุกท่านทุกตนทุกองค์จงเจริญ